โอ้ นึกว่า จอมเจดี สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องวัยรุ่นทุนน้อยครับ โอ้ เหล็กขาดหมดเรียบร้อยครับโดนก้อนดิน เดี๋ยวจะพาชมบรรยากาศครับคลิปนี้ครับ รอบๆเลย มาดูการวิ่ง ของทีมงานนี้ครับเขาวิ่งเป็นยังไง โอ้ เนี่ยครับ ทีมงานนี้วิ่งเป็นวงกลมครับ วิ่งเป็นวงกลมแบบนี้เลย นี่ครับแล้วก็ มารอถอยครับ อู้ ไม่เหลืออีกครับคันนี้ ป๋ายกล้ออีกแล้วงานนี้ครับ ดูครับทางเนินๆเลยนะ โอ้ ใส่แบบ นึกว่าเจดีนะ ทางอย่างน่วมเลย สุดจัดเลยนะ เฮ้ย FC มาเนี่ย เอาไม่กลัวรถอีกโอ้ย FC คอยกันได โอ้ยกเรียบร้อยครับแบบนี้ครับ ไม่เหลือครับ โอ้ ยกอีกไหมโอ้โหสับยกทุกเที่ยวครับโอ้ สุดจัดเลยปะ สองคันแถบแดงๆเนี่ย ยกให้เป็นพระเอกของช่องเลยครับ สุดจัดนะ โอ้ปลาแกแน่นอนครับ นี่ครับอีกหนึ่งคันครับคันนี้ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันครับ ความแรงยกล้อดีมากครับ ตัวนี้เป็นตากลมครับ เทอร์โบตากลม น่าจะตัวแรกครับ หน้าเดิม โอ้โหใส่ดิน สองราวครับกระบะตัวนี้ครับ สองไม้ ฝาข้าง1 เมตรครับ เดี๋ยวมาชมครับคันนี้ว่า จะยกล้อให้ชมไหม ไม่เหลือครับยกแน่นอน โอ้ไม่ยกครับ โอ้ ยกครับยกไม่สูงนะ โอ้ ยกล้อทั้งวันนะครับแบบนี้ โอ้ขยับเข้าไปจออีกนิดนึงนี่ลั่นเลยนะพี่น้อง ขยับเข้ามา ประมาณหน้าถังพักลมครับ ฮอนแน่นอนฮอนแรงด้วย เพราะคันนี้มีระบบลากลูกด้วยนี่ว่ะ แจ๋วแจ๋วแจ๋ว นี่ครับวิ่งกันเป็นวงกลมครับ ก็ ทั้งวันเฮ้ย FC เฮ้ยมาแต่ไหนวะ FC FC มาดูสิบล้อครับ โอ้สงสารยางคันนี้ครับ ยางรั่ว ข้างซ้ายครับ คู่หน้า ล้อนอกครับ วิ่งเทกันจ่อๆเลยครับ วันละ50-60 เที่ยวได้ครับ โอเคครับ เดี๋ยว เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็ลาไปด้วยทีมงานสิบล้อครับ โอ้ บั้งไฟก็มีครับ โอเคครับ เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยครับ บ๊ายบายครับ ขอบคุณครับ